เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งมีแต่ปลา
นั่น
นั่น ปลาพี่น้องปลา
ปลาปลา หลายอีดีอันนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้าแอมสิพาไปเบิ่งอันเพิ่นยามจิบยามลีปลาเนาะจ้ะเนาะ ลีปลานานาเคยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็กิน กินนำกันเบิดอันตระกูล <laughs> กระปูก็หลายเนาะ โอ้เต้นดงๆอยู่ ยามแต่จักโมง ตามปกติมันลงมัน มันยังสิลงอีกอยู่แม่นบ่เฒ่าอันนี้โอ้โหพุ่นน่ะ ปลา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งมีแต่ปลา
นั่น
นั่น ปลาพี่น้องปลา
ปลาปลา หลายอีดีอันนี้ ยามมือแล้วจักรอบบาดนี้เฒ่า
หัวมือละ หลายรอบเนี่ย เนอะมีแต่ปลา ต้องใช้กระสอบ ใช้กระสอบมันโดด
มาบัดนี้จับผ้า อ่ะ มาตูดบัดนี้ โอ้ได้หลายเฮ้ย
ถือว่าเหมือนกัน
อืมถืออยู่เบิดมือบ่เฒ่า ได้หลายร้อยได้หลายอันอันนั้นแหละมื้อนี้เนาะขายก็ได้หลายแล้วเนาะ
อืม
มีคนมาซื้อแล้วบ่มื้อนี้
มันหาหกร้อยหกร้อย
อ๋อ ยังบ่ได้เบิดเด้อหั่นเนาะ
ตัวยามใส่นั่นนี่แหละ
บ่แล้วอันขังไว้นะแม่
นั่งอยู่ ก็บ่หลาย
เฮ้ยปลาบูคือถูกดีแท้แม่นปลาบูหรือปลาคออัน
ปลาบูอันนั้น
อืม
ไป
ไป
มีเจ้าแล้ว
แน่เต้นออกแล้วภูมิ
อย่าจับอย่าจับมันเปื้อนมือ
โอ้โห
อย่าจับแต่มันเปื้อนมือ
จับ โอ้เว้ย
งูนะ
อืมเยอะจังเลย
งูนะ
ยกใจคู่นี่
มีงูไหม
ไม่มี
ไม่มี กระปูนะสิกัดมือลูก มันสิกัดมือ อุ้ยสมาเก่งแถบ้านนี้ อ๋อ บังหำคือเก่งแถลูกบังหำคือเก่งแถ หำคือเก่งแถ
ถึง
เขียดปลาไปบ่ท่านปลานะดวง แล่นไปให้อยู่พุ่น แม่ว่าบ้านนี้ค่ะแม่ว่าฟาวก็คือฟาวบ้านนี้แม่ว่า
ติง
มันคำแล้วแม่บ่ทาได้แม่ว่า
อันนั้นมาเท เติมน้ำก่อน
มันแม่นปลาบูสบเทามันปลาอันนี้ได้ ปลาคออันนี้ได้หั่นน่ะ ปลาสะโดอยู่เขาเอิ้นน่ะบ่บ่แม่น
ปลานั่น แล้วมันมีปลาบูอยู่ไหน
โอ้อันนี้นะ
นี่ดิ
บ่แม่นตายแล้วบ่เฒ่า อ้างู
ยัง
อ้า เฮาเว้าอยู่ว่างู มีงูบ่เฮาว่า
แน่ออกไปอีกแล้ว
หั่นน่ะงู งูงูเห็นอยู่บ่
นี่มีแล้วปลาข้อนี่
เต้นออกไปแล้ว เห็นไหมงูนะ งออูงู เนี่ย วันจันทร์ถึงจะมีจ้าวันจันทร์กับวัน วันพุธจ้า งูลูกถอยก่อน
เยอะ โอ้ยงู
งออูงูงูงูว้าอีพ่อกูอ้า ลูกกระสังพยานบัดนี้
งู
อย่าจับ
น้องภูมิ
มันสิครบนั่นลูก
สีครบ
มันบ่ทันได้ตายแล้วว่ะหันที่ตายแล้ว
จักแล้วไผสิหูจักมัน
ไปอยู่ข้างมันได้แล้ว เด็กกินตาได้
มันก็ไปยามมาบ่
อืม
ปลาบูมีอีกอยู่
มีเห็นแล้วได้ตัวหนึ่ง
เฮ็ดได้ได้กินเฮานี่
มันตายแล้วเท่าเอ้ยมันบ่
ปิ้ง
ว่ามันบ่กินนั่นนะมัน
ตีงเลยนะ
มันสิกินหยังค่ะ
อย่าว่าสิกินแจ่วฮอนนะ
เอ้ย
อย่ากินปิ้งไก่
อยู่ อยู่ที่ไหนปีกไก่
อยู่ในค้อนเจ้าหันแหละ
ใช่ ที่ไหนพ่อพ่อไก่
จักแล้วเขาก็สิจับเอาแท่มูนี่ละ
อ๋อยางยวดยวดเยียดอยู่นี่
ขอเจ้าเป็นหนังแม่แอมเจ้าเป็นหนัง
อยู่บนเกิดไก่เลยบ่
คำมันมาน่ะเตรียมตัวเสียไก่โลด
มันก็สองตัวสามตัว
ปลาบ่อึดมันก็บ่กิน
อ่า
กินเป็นแม่มันบ่เสียเนาะ
อ่า
มากินไก่บ่นี่ โอ้น้องพี่
อย่าจับลูกอย่าจับมันเปื้อนอาบน้ำแล้วนะ
มากินไก่หรือเปล่า
อาปนินนี่
อ้าวเก่งแท้จับปาน
เอา
นั่น
เอามาเอามาทั้งหนึ่งปูมันเอาไปทั้งหนึ่ง
อันเด้
เก่งเก่งฮู้
โค้งอะไรนะปลากิน
เก่งมาก เก่งมากน้องภูมิเก่งมาก
เอางูตอดงูตอดโอ้
มันเอาคืนของไหมมึงจะเอาได้ใช่บ่
เออ
มึงคืนของไหมหัน
มัน
ฮะ คือมึงมึงไม่รู้ กูไม่ได้เกิดมันตามใจ เอาอันของแม่ไปไปใช้ทิพย์ใส่
น้องภูมิลุยน้ำคูหลอก ไปอีกรอบสองพี่น้องเอ้ยบ้านี้ลงมายามอีกรอบสอง ไปเบิ่งดูมันสิถือกบ่เนาะมันกำลังลงเนาะพี่น้องเนาะ น้องสะป้าแอมพี่น้องไอ้น้องสะป้าแอมเนาะอันนี้ก็เทียงหน้าป้าแอมเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หายางลัดลงมานี่อันมองเพิ่นปล่อยปลาลงจ้ะเพิ่นเอาปลากดมาลง มีเบิดทุกชนิดจ้ะปลาอยู่ในนี้นะ ปลานิ่นปลากดปลาดุกเนาะจ้ะเนาะปลาตะเพียน ใส่ลงน้ำกัน <laughs> ท้องฟ้าก็ยังมืดมิดอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่ขี้เมฆดำมืดอยู่จักว่าสิตกยาวลงมาอีกก็บ่จักมื้อนี้ หอมกลิ่นธรรมชาติพี่น้องเอ้ยหอมกลิ่นธรรมชาติ มีแต่เสียงเครื่องตัดหญ้าเลยค่ะเด้อกระหึ่มอยู่นี่ ฝนสิตกเนาะไผก็เตรียมหญ้าเตรียมอันนั้นให้งัวนะพี่น้อง เตรียมตัดหญ้าไว้ให้งัวย่านพายุมันมาเนาะค่ะเนาะ พายุเข้าลำบากในจักหน่อยแล้วไผเลี้ยงงัวก็ได้ นี่พี่น้อง มีแต่หญ้าคมเปล่าเด้อพี่น้องเด้อในคันนานี่ บาดเจ็บคือเอามีด กรีดนี่เด้อบาดแจ๊ดแจ๊ดในขาในแข้งนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ใส่รองเท้าบูทนี่แหม โอ้ยอยากลงมาตึกป่าเด้ อันเด้ทางรูปมันยังบ่ซันเบิดนะทั้งมันขึ้นไปแล้วปลานะ มันยังบ่เบิดเจ้าสลันมันบ่เบิด โอ้ย แตกโขบๆอยู่
มันยามยังเอาเว้น
โอ้ยก็ยามขึ้นมึงยานี่เห็นเนาะ อู้ก็ได้สำนีแล้ว เอาขึ้นมึงยานี้เฮ้ย นี่ ถอดดากมันบ่บัด
ดันหู
ไม่ยังอะนะ ปลาบ่เบิด
วะ หูเหนียวก็
ปลาดุกหลายหลายเนาะ ปลาดุกหน่อยหลายหลาย
ไปแล้วมันกำลัง กำลังไข่กว่า ข้าวกำลังลง มันเห็นปลาขาวกำลังลง
เออ ตกตุ้มลงนี้คือสิโหเนาะ
มันขึ้นลงมายันอันนี้แล้ว
ยันให้หนังขี้เหงื่อ
โอ้ย เหงื่อแบบติดผ้า
อันนี้ก็สิให้เบิ่งทางหน้าตอนหน้าโต่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็สิเป็นทรายเป็นร่องน้ำลงมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นร่องน้ำลงมาแต่เทิง ก็สิมีหนองเทิงๆหนองที่ว่าเป็นเป็นน้ำคำนะพี่น้อง พอฝนตกมาหน่อยหนึ่งมันก็สิลงมาโลดน้ำ ร่องนี่ก็สิไหลลงไปฮอดน้ำคลองพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ร่องนี่ก็ได้ ก็สิได้เอาเมือเลือกล่ะพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็มีพนักงานแผนกเลือกปลาอยู่เทิงพู้น <laughs> แผนกเลือกปลารออยู่พี่น้อง เลือกอยู่เบิดมื้อทั้งอยากตึกสะดุ้งทั้งอยากเลือกปลา ก็ได้เอาไปเฮ็ดปลาแดกแหน่ขายแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แบ่งพี่แบ่งน้องกินนำแหน่เลาก็ได้ ก็ได้หลายค่ะพี่น้องแต่ละปีก็ได้กินปลาแดกญ้อนอยู่ ปลาแห้งเฮ็ดปลาแห้งเนาะจ้ะเนาะตากแห้งพร้อม ได้หลายอยู่เดะปลาเลา เสียงฮอกระจายข่าวพี่น้องเอ้ย ทั้งเพลงทั้งเพียงมีหมดได้ลบออกอึกกระทึกอยู่ มาเบิ่งแผนกเก็บแผนกคัดแยกเฮาบัดนี้
โอ้เดี๋ยวไปที่เดียวเลยไปทีมงาน
<laughs> แผนกเก็บแผนกคัดแยกทีมงาน
งานจะได้ลงคลิปหรือบ่ยาย
ทีมงานเล่นเก็บปลาจ้ะ <laughs> ก็ได้ส่ำนี้แล้วเนาะ
เนี่ยผู้ใด เออ
ปลาเก่งใส่ใส่ให้
น่ะคุณเก็บเราว่าทีมชายหันโลดเราว่ามันนั่นเด้อ
ก็เจ้าหมอง เจ้าหมองใส่
วันนั้นไผอยากได้ก็เลือกเอาเราอ่ะ
เอาเมียปลาเข็ง
ไปปี
อัน
ปลารถแหม่
ปลาเข็งสายพันธุ์ได้นี่นะ
เอานี่แม่เลือกเอาโลดได้นะกระตาได้ปลาโลดเลยอยู่
เลือกเอาเด้อไปเอาอยู่หูเด้อ
ปลารสได้หั่นเลย
กระตานั่นได้
โอ้ได้หลายอีหลีปลาซิ
บ่อยู่นี่อยู่นี่อยู่หันได้
หลายอยู่ได้มาจ้ะ
อืมหลายอยู่ได้หลาย
ตัวใหญ่
เอาไปปิ้ง
โตได้
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ปิ้งตัวหนึ่งจักพอเอาไป
บ่
บ่แป้งปิ้งนะห้วย
ตัวน้อยบ่อันนี้
เมื่อคืนนี่กินปิ้งปลาบ่แป้งเอามาปิ้ง
คนปิ้งอ่ะแหละเอาไป
บ่ กูเหนื่อยเอาไป
ครูเนย
คุณได้กินปลารสอยู่บ่เนี่ย
ปลาเข็ง
ไม่ใช่ปลาดุก
ปลาดุก
รอบนี้ได้บ่หลายแล้วเฮ้ยเนาะของแนว
โอ้ยหากระยามพวกหันเลย
หากะยามขึ้นมาบ่ทันพอชั่วโมง
ลูกขาวขึ้นมาก่อน
มันถือว่ามาถือเลยได้คู่ซ้ำนี่
ชั่วโมงหนึ่งได้ซ้ำนี่นะหูยเนาะ
เป็นปลาขาวปลานี่บ่บาดนี่
ได้หลาย คลิปป้าแอมก็มีแต่เสียงเพลงมักโอโหลเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย ได้ปิดเสียงไว้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เสียงเพลงเสียงลำยามมื้อเช้ายามมื้อแลง <laughs> บางเทื่อเฮากะ เฮาก็ต้องถ่ายเนาะถ่ายคลิป เพิ่นก็ต้องทำงานประกาศหั้นประกาศนี้ มันก็เลย ต้องได้ปิดเสียงนำแน่พี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆจ้ะ
มันจะเก็บแต่นั้น
เอาเอาอ่อนแล้ววะเฮียนี่คือเสียลงมองเก่า
บ่ได้แล้วง่ายเด้อพี่น้องเด้อนี่คัดแยกปลานี่
ภูมิเปื้อนมาแหละ
โอ้ยบ่าวน้อยๆอันนี้ก็ซอยตลอดจักซอยหยังซอยหกหรือซอยเก็บเนาะ
กระปูนะจิม ปลายาน
นี่เพิ่นก็สิแยกไว้จ้ะอันนี้คือปูเนาะ
น้ำลายจะของอะไรก้มเงยก้มเงยอยู่
ปลา
อิบ
บ่ต้องซื้อใส่มันหยาเลย
หัวซัก
ปูอันนี้ก็ปลาน้อยปลาใหญ่เนาะจ้ะเนาะแยกไว้แยก
นี่นะ
ปลาเล่า
ไว้ปลาใหญ่เพิ่นก็ขายเนาะจ้ะเนาะ
บีใคร เล่าอันบีคี
ฮุบโหลดอันสดๆน่ะยายพอได้เมื่ออูเมื่ออ้อ
มาเก็บเหยื่อซอยกันเลย
เอาสดๆในกระสอบมันดิยาย
อืม
ไหนคือคือโบเดนี้
คือตัวน่ะ
กินแปลกโคนะ
เอาไปขายแล้ว
บ่โอ้ปลาซิวหลายเนาะ เอ้าแล้วก็ยังลิ้นน้ำหมูอยู่
แยกปลาบ่
มันเล่นอะไรจังหวะ
แยกปลาบ่เลยเนี่ย
หัวซักลงนี่อยู่
เรื่องแนวคุณน่ะดากกระไร
โหหัวแท้
ตะเพียนมีอยู่
มันก็โอ้ my god อยู่นี่มันหมูมันเป็น
มีตะเพียนนะ
เห็นดิปลาสูด
เอาเบิดมือไปดิ
ตะเพียน
เอ้า เบิดมือ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ไผ่สาอันนี้ กินกินข้าวเราควายนะ
ไปแล้วมาแล้ว
จ้อยได้สะ
จอยมาแล้ว
เขาโทรหาอยู่น้ำยานี่
โอ้ยเผาอยู่แท้
โอ้ยเขาอยู่เพื่อนลูกส้มนี่เพิ่นไฟอยู่หลังแน่นอน
ว้าวเอ้า โอ้ย ง่ายดิ
น้องภูมิ มันเลือกปลาอยู่บ่น้องภูมินี่เนาะ
แล้วเราก็หัวซักลงหาเบิ่งอาหารก่อน ไปสิเลือกก่อน พวกยานงู
งูสองหัวได้นี่
ใช่ละเลือกเสียๆปลาขาวนะ
จักยังบ่ทันมีหมอ
อ๋อปลาเค็งใช่ไหมปลาเค็งนี่
เขาเรียก อันน่ะเขาเรียกมันจะแก้ง่ายออก
ป้าแอมก็เลือกเอาปลาดุกน้อยมาปล่อยพี่น้องมาปล่อยลงอ่างป้าแอม <laughs> ป้าแอมมีท่อเนาะมาปล่อยลงท่อนี่ อันนี้คือปลาบูเด้อพี่น้องเด้อปลาบูก็หลายหลายป้าแอมก็เอามาจะมาปล่อยเนาะตัวไหนมันมันยังบ่ตายป้าแอมก็สิมาปล่อยลงไปในบ่อป้าแอม ปล่อยไว้ ป้าแอมมักปล่อยอันนั้นปล่อยอันนี้ลงไปแล้วก็ไว้แยงเนาะพี่น้องเนาะนั่งแยงให้อาหารมันก็นั่งแยง มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่สระก็มีเนาะอยู่เทิงก็มีนี่นาคอกไก่ป้าแอมมีหลายบ่ออยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ทันแลค้อบ่ทันละล้างมันพี่น้องมันเป็นบ่อเก่าเนาะแช่น้ำไว้บ่ทันละค้อละล้างมันอยู่เนี่ยอยู่นาคอกไก่นี่แหละค่ะพี่น้องนี่บ่ทันละมีเวลาพัฒนาเลยแถวนาคอกไก่เดี๋ยวป้าแอมว่างๆป้าแอมก็สิมาพัฒนาแถวนี้ละจ้ะนี่ยังรกแรงอันนี้บ่อยังบ่ทันละเฮ็ดแนวใดอยู่จ้ะบ่อเก่าป้าแอมก็สิปล่อยปลาลง ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวสิแยกบ่อนำหลังจ้ะตอนนี้ <laughs> ปล่อยลงสิตักน้ำออกจักหน่อยน้ำมันเป็นล้นๆแนวใดเนาะน้ำฝนตกใส่เนาะจ้ะเนาะน้ำฝนมันเป็นขี้เถ้าเร็วนะพี่น้องนี่นะแต่ก็ปลาคือสิอยู่ได้ดีอยู่พอได้กินลูกยุงให้มันกินลูกยุงปลาบูพี่น้องปลาบูปลาพี่อ้าย <laughs> ปลาพี่อ้ายมีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้องเอ้ยพุ่นนะตุลูตุลีอยู่อ้วนๆมันเป็นตาแพงเนาะมันบ่ได้แม่นเป็นตากินเนาะปลาอันนี้เนาะปลาอันนี้เขาเจ้าบ่กินมั้งพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงไว้เบิ่งซื่อๆมันตาฮักดีเดี๋ยวขอน้ำใสๆซะก่อนสิถ่ายใหม่ <laughs> งามเป็นงามเลยปลามีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้อง